เพลงสุดท้ายในวันนี้
อ่ะ บทเดิมอกหักอีกแล้ว แต่วันนี้อยากให้อกหัก inner ไหน เดี๋ยวเล่นละคร
inner ไหนก็ได้ที่เข้าเพลงเร็วๆอะ
อ๋ออกหักปวดใจปวดใจปวดใจเข้าเพลงครับ สายตาที่เธอมองฉัน คำพูดที่ดีเหล่านั้นที่ทำให้ฉันเป็นคนพิเศษ เข้าใจว่าคงเป็นรัก ที่เธอห่วงใยอย่างนั้นเพิ่งรู้ วันนี้ กันทั้งนั้นที่เธอทำไป เธอไม่เคยรักกันอย่างฉันรักเธอเพียงทั้งหัวใจ เธอได้ที่เธอต้องการหมดแล้วใช่ไหม สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ อย่างนี้เธอไม่รักทำไมต้องทำแบบนั้น บอกฉันที ทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้ บอกกันทำไม หัวใจ สะใจเธอแล้วใช่ไหม ไอ้คนที่เธอหลอกใช้ มันยอมมันทำให้เธอทุกอย่าง รู้ตัวเมื่อวันที่สาย เขาให้เธอไปหมดแล้วทั้งใจ ไม่เหลือเลยก็หลอกกันทั้งนั้นที่เธอทำไป เธอไม่เคยรักกันอย่างฉัน รักเธอไปทั้งหัวใจ เธอได้ที่เธอต้องการหมดแล้วใช่ไหม สะใจพอหรือยังที่เห็นฉันต้องปวดใจ อย่างนี้เธอไม่รักทำไมต้องทำอย่างไร บอกฉันที ทำไมใจร้ายกับฉันอย่างนี้ บอกกันทำไม หัวใจ หลอกกันทำไม คนไม่มี หลอกกันทำไม หลอกกันทำไม คนไม่มี หัวใจ
สุดยอด
อีกครั้งสำหรับบาดแผลในหัวใจ
ขอบคุณ
อ่ะพี่ทอย
ครับผม
มาถึงวันนี้เป็นเป็นวันสุดท้าย ก็เลย อยากจะขอบคุณพี่ทอยมากๆ จริงจังนะซีเรียสเลย ก็จริงๆ เป็นเป็นแฟนคลับพี่ทอยตั้งแต่ เด็กๆเลยแล้วก็ แล้วก็ดีใจมากๆแบบคือเหมือนที่ ที่ได้มาเจอพี่ทอยวันนี้มาทำงานกับพี่ทอยวันนี้ด้วยแล้วก็ พี่ว่าถ้าถ้าไม่มีพี่ทอยก็ก็จะไม่มีไฟเออร์บอยถ้าไม่มีไฟเออร์บอยก็คงไม่มีพีวันนี้ด้วย
จริงๆ คือจริงๆพี่ก็จะจะบอกพี่เหมือนกันว่าที่พี่ช่วงนี้พี่มาเป็นโปรดิวเซอร์เยอะมากๆขึ้นเลยนะ เพราะว่า ตั้งแต่พี่ทำ Fireboy อ่ะ เหมือนพี่รู้ตัวมากๆเลยว่าพี่ชอบแต่งเพลงให้คนอื่นมากกว่าร้องเพลงเหมือนกันแต่ตัวพี่ก็เหมือนกัน
พี่ทำหนูเสียใจทำไม
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
หนูขอไปเตรียมตัวก่อนนะ
โอเค
ขอเสียงให้พี่ทอยหน่อยครับ
ขอบคุณครับ